I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ผู้จัดการทีมนักบุญยืนยันว่าพร้อมรวบสองสตาร์ดังลิเวอร์พูลเข้าสู่ทีมให้ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ สโมสรลิเวอร์พูลกำลังตกเป็นข่าวอย่างหนักและกำลังถูกทางเซาท์แฮมป์ตันทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษดุนนักเตะในการดูแลของตัวเองเปิดร่วมทีมทีเดียวถึงสองรายพร้อมๆกันนั่นก็คือทาคุมิมินามิโนะและเนโกวิลเลียมหลังจากมีรายงานมาว่าผู้จัดการทีมเซาท์แฮมป์ตันกำลังพยายามอย่างเต็มที่ที่จะรวบนักเตะของลิเวอร์พูลทั้งสองคนเข้าสู่ทีมให้ได้ในช่วงตลาดหน้าร้อนนี้นะครับโดยรายงานนี้มาจากลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อในท้องถิ่นระบุว่าในเวลานี้กุนซือราล์ฟฮาเซลฮูเทลของเซาท์แฮมป์ตันได้แจ้งกับทางสโมสรต้นสังกัดไปเรียบร้อยแล้วว่าตัวของเขานั้นต้องการได้นักเตะในตำแหน่งฟูลแบ็กของปีกลิเวอร์พูลอย่างทาคุมิมินามิโนะและเนโกวิลเลียมมาร่วมทีมแบบถาวรให้ได้ในช่วงตลาดหน้าร้อนนี้ถึงแม้ว่าจะต้องทุ่มเงินจำนวนมหาศาลไม่ต่ำกว่า สามสิบ ล้านปอนด์ก็ตามที่โดยทางราล์ฟฮาเซลฮูเทลมองว่าการเสริมทัพด้วยนักเตะทั้งสองคนนี้จะทำให้ทางเซาท์แฮมป์ตันมีโอกาสมากขึ้นในการคว้าตั๋วไปลุยฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลหน้าหรือไม่ก็ลุ้นเกมในบอลถ้วยเหมือนกับที่ฤดูกาลนี้ที่ทีมเข้าได้ใกล้มากถึงรอบรองชนะเลิศแต่ก็พ่ายแพ้กับเชลซีเพราะทีมของเขานั้นมีตัวผู้เล่นที่ด้อยกว่าเชลซีเป็นอย่างมากโดยสื่อคาดการณ์กันว่าราล์ฟฮาเซลฮูเทลจะยื่นข้อเสนอให้กับทางลิเวอร์พูลพิจารณาในทันทีเมื่อจบศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ โดยเหตุผลนั้นก็คือรอให้เนโกวิลเลียมจบจากภารกิจการรับใช้ทีมชาติเวลเสียก่อน เพื่อให้นักเตะมีสมาธิในการพิจารณาข้อเสนอของพวกเขาโดยคาดการณ์กันว่าทางเซาท์แฮมป์ตันจะยื่นค่าตัวของทาคุมิมินามิโนะ อยู่ที่ประมาณ สิบสอง ล้านปอนด์ตามที่ลิเวอร์พูลเรียกร้องเอาไว้ในตอนแรกซึ่งนั่นจะทำให้ลิเวอร์พูลได้กำไรประมาณ ห้า ล้านปอนด์ หลังจากซื้อมินามิโนะมาจากเรดบูลซัลซ์บวร์กในราคาเพียงแค่ เจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์เมื่อเดือนมกราคมในปี สองพันยี่สิบ และทาคุมิมินามิโนะก็ถือเป็นนักเตะที่สร้างความประทับใจให้กับทางราล์ฟฮาเซลฮูเทล เป็นอย่างมากในช่วงที่เขาถูกปล่อยยืมตัวให้กับทางเซาท์แฮมป์ตันใช้งานเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ในส่วนของเนโกวิลเลียมที่ลิเวอร์พูลก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่จากการเป็นนักเตะเยาวชนของทีมทำให้ตอนนี้ยังไม่มีการตั้งราคาที่แน่นอน แต่ก็เชื่อได้ว่าแบ็คขวาทีมชาติเวลส์รายนี้น่าจะมีค่าตัวและราคาอยู่ที่ประมาณ สิบห้า ล้านปอนด์แต่ถึงอย่างนั้นก็เคยมีข่าวออกมาก่อนหน้านี้แล้วว่าทางเจอร์เก้นคล็อปไม่ต้องการที่จะปล่อยตัวเนโกวิลเลียมออกจากทีมไปให้กับใครทั้งนั้นนะฮะเพราะถือว่านักเตะรายนี้จะเป็นแบ็กอัพที่ดีของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนและจะมีบทบาทสำคัญมากยิ่งขึ้นในฤดูกาลหน้าเพราะเชื่อว่าเจอร์เก้นคล็อปคงไม่กล้าฝืนใช้งานนักเตะให้ลงสนามตลอดทั้งฤดูกาลอีกแล้วและการหมุนเวียนนักเตะเพื่อลงเล่นเพื่อไม่ให้นักเตะได้รับบาดเจ็บจากการกรำศึกหนักเหมือนฤดูกาลที่แล้วนั้นคือสิ่งที่ลิเวอร์พูลกำลังจะทำในฤดูกาลหน้านะครับ โดยสรุปก็คือทางเซาท์แฮมป์ตันต้องการคว้าตัวสองนักเตะตัวสำรองของลิเวอร์พูลไปเสริมทัพแต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีคำตอบอะไรออกมาที่ชัดเจนจากทางลิเวอร์พูลเพราะยังไม่มีข้อเสนอจากทางเซาท์แฮมป์ตันเข้ามาที่สโมสรแล้วก็ต้องมารอดูกันด้วยนะครับว่าหากมีข้อเสนอที่จริงจังเข้ามาแล้วแล้วก็ลิเวอร์พูลจะเอาอย่างไรกับดีลนี้นะฮะ ฟิลิปสไตล์เทรนส์อวดทรงผมใหม่ทรง dreadlock เทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนนะครับแบ็กจอมแอสซิสต์ของลิเวอร์พูลได้อวดทรงผมแบบใหม่นั่นก็คือทรง dreadlock ให้กับแฟนบอลลิเวอร์พูลได้เห็นผ่านโลกโซเชียลมีเดีย ดาวรุ่งลิเวอร์พูลนะครับซึ่งพลาดหวังไปเล่นในศึกยูโร สองพันยี่สิบ รอบสุดท้ายกับทีมชาติอังกฤษเพราะมีการบาดเจ็บก็ได้ใช้เวลาในช่วงที่กำลังพักรักษาตัวไปตกแต่งทรงผมเพิ่มเติมทรงผมใหม่นะครับท่านี้มีแฟนบอลต่างๆแสดงความคิดเห็นว่าเทรนต์น่าจะได้รับแรงบันดาลใจจากคาวินฟิลิปเพื่อนร่วมทีมชาติอังกฤษที่ทำทรงผมสไตล์เดียวกันก่อนจะลงสนามช่วยทีมทัพสิงโตคำรามอังกฤษเฉือนชนะทีมชาติโครเอเชียไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ในนัดประเดิมสนามของศึกยูโร สองพันยี่สิบ ของพวกเขานะครับโอ้โห ก็ ดูไปดูมาคล้ายกับเลรอยซาเน่อยู่เหมือนกันนะครับสำหรับเจ้าหนูเทนนะฮะโอ้โหก็เก๋ไปอีกแบบ ชากิลี่บอกจะอยู่หรือไปจากหงแดงไว้หลังศึกยูโรค่อยรู้กัน จากนั้นชากิลี่นะฮะแนวรุกมะขามข้อเดียวของทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์จะตัดสินใจเรื่องอนาคตของตัวเองกับสโมสรหงแดงลิเวอร์พูลหลังจากเสร็จสิ้นในศึกยูโร สองพันสิบ รอบสุดท้ายโดยชากิลี่นะฮะมีข่าวย้ายออกจากลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้กำลังอยู่ในระหว่างการช่วยทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ของเขาในศึกยูโร สองพันยี่สิบ ซึ่งเขาก็ขอโฟกัสกับช่วงเวลานี้อย่างเต็มที่เหนือสิ่งอื่นใด ในเวลานี้ผมไม่ต้องการพูดเกี่ยวกับมันจริงๆนั่นก็คือเรื่องการย้ายทีมดาวเตะในวัย ยี่สิบเก้า ปีกล่าวผมมีสัญญาอยู่ที่นั่นหลังจากจบศึกยูโรแน่นอนผมจะคุยกับเอเย่นต์ของผมจากนั้นพวกเราจะดูสถานการณ์การแล้วค่อยตัดสินใจถึงแนวทางต่อไปกันครับ หงเตรียมติดเก้าอี้แบบมีราวจับเพื่อความปลอดภัยสำหรับแฟนบอล หงแดงลิเวอร์พูลครับเตรียมติดตั้งเก้าอี้แบบมีราวจับทางด้านบนเพื่อรับประกันความปลอดภัยของกองเชียร์โดยจะทดลองติดตั้งก่อน เจ็ดพันแปดร้อย ตัว ลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับประกาศว่าพวกเขาจะติดตั้งเก้าอี้แบบมีราวจับด้านบนเอาไว้ในถิ่นแอนฟิลด์สนามเหย้าของตัวเองเป็นการชั่วคราวเพื่อจะเป็นการทดสอบเกี่ยวกับการสร้างความปลอดภัยให้กับแฟนบอล ก่อนหน้านี้องค์กรทางด้านความปลอดภัยในสนามกีฬา เอส จี เอส เอ มีการประเมินว่า หก ทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษมีอัฒจันทร์ที่อาจจะทำให้แฟนบอลได้รับอันตรายในจังหวะลุกขึ้นมาเชียร์อย่างเช่นการฉลองประตูจนลื่นซึ่งลิเวอร์พูลก็เป็นหนึ่งในหกทีมที่กล่าวมา ที่จริงลิเวอร์พูลก็มีแผนการที่จะทำเกี่ยวกับแฟนบอลที่มักจะยืนเชียร์ในถิ่นแอนฟิลด์มานานแล้วหลายปี หลังจากการประเมินล่าสุดของ อี จี เอส เอ แล้วนั้นนะครับพวกเขาก็ตัดสินใจที่จะติดตั้งเก้าอี้แบบมีราวจับเพิ่มเติมเพื่อเป็นการทดสอบก่อนโดยมันจะเริ่มใช้เก้าอี้แบบนั้นตั้งแต่ต้นฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ซึ่งจะมีทั้งหมด เจ็ดพันแปดร้อย ตัวแบ่งเป็น หนึ่งพันแปดร้อย ตัวทางด้านหลังของอัฒจันทร์ฝั่ง The Kop และอีก หกพัน ตัวตรงชั้นล่างๆนะฮะของอัฒจันทร์ฝั่งแอนฟิลด์โรด ทีนี้คาดการณ์กันว่าการติดตั้งเก้าอี้แบบใหม่จะเสร็จสิ้นสำหรับเกมปรีซีซั่นนัดแรกของลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้โดยจะมีราวจับด้านบนที่จะทำให้แฟนบอลปลอดภัยในหลายๆช่วงได้อย่างเช่นตอนเฉลิมฉลองประตูที่อาจจะเฮหนักจนเกินไปจนลื่นเป็นต้นนะฮะ หงยังไม่ยอมตอบกลับปล่อยซาร่าหรือไม่ไปเล่นโอลิมปิก ชอกี้กราบลิฟนะครับนายใหญ่ของทีมชาติอียิปต์ชุดยูยี่สิบสามปีเปิดเผยว่าทางหงแดงยังไม่ยอมให้คำตอบเลยนะครับว่าจะปล่อยตัวโมฮัมเหม็ดซาร่าของหน้าตัวเก่งของพวกเขาให้ได้ใช้งานในศึกโอลิมปิกเกมที่กรุงโตเกียวในเดือนกรกฎาคมนี้หรือไม่ทีมชาติอียิปต์นะครับอยากได้ตัวซาร่าในฐานะแข้งโควต้าอายุเกินเพื่อช่วยทีมในศึกโอลิมปิกเกมที่จะเตะกันในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมยาวเป็นจนจบในวันที่แปดสิงหาคม ก่อนหน้านี้กาลิบเองก็ออกมาสัมภาษณ์หลายครั้งแล้วว่าพวกเขาก็ได้พูดคุยกับซาร่าก่อนแล้วและนักเตะเองก็อยากมีส่วนร่วมกับทัวร์นาเมนต์นี้จึงได้ส่งหนังสือขอส่งตัวไปให้กับลิเวอร์พูลอย่างเป็นทางการ อย่างไรก็ตามทางฝั่งลิเวอร์พูลยังสงวนท่าทีเงียบในเรื่องนี้อยู่ เรายังไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนจากลิเวอร์พูลเลยการรีบกล่าวถึงสถานการณ์ของซาร่าสมาคมฟุตบอลเองก็ยังไม่ได้แจ้งเราว่าการร้องขอของเราถูกปฏิเสธหรือไม่ ถ้ามีอะไรคืบหน้าเราจะรีบแจ้งอย่างเป็นทางการในทันที นี่คือสรุปการลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่สิบหกมิถุนายนนะครับ